จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซล ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องซล ชาแนลก็มีแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ 13 พฤษภาคมก็มีใหม่คือเก่าเนาะจ้าทั้งสองดาว ทั้งดาว VIP และก็ดาวปกติ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องซล ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซลจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องซล ชาแนลอีกช่องหนึ่งนะเด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเฮาก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจากของดาวโจนส์ที่เฮาให้ไปวันที่ 12 พฤษภาคมเนาะว่าผลทั้งสองดาวออกตัวใด ก็ไปเบิ่งผลดาวแรกก่อนเนาะจากของดาว VIP เฮาก็ให้ไปฟัน 2 วิ่งรูด3กับ 2 ผลที่ออกมาบนออก 772ล่างออก 98จ้ะเฮากับเขาบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัวฟันวิ่งรูด2ก็ออก2 72เนาะจ้ะเนาะ เป็นจังไดแน่นอนจ้ะสำหรับผู้ที่ติดตามชมคลิปน้องซล ชาแนลจ้ะได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะก็เข้าบุญกันไป ก็เบิ่งผลดาว VIP ไปแล้วก็ไปตามต่อด้วยเนาะสำหรับผลดาวปกติว่าผลออกตัวใดเนาะจ้ะ สำหรับดาวปกติเฮาก็ให้ไปฟัน1วิ่งรูด2กับ1ผลที่ออกมาบนออก030ล่างออก81จ้ะเฮากับเขาล่างเนาะจ้ะเนาะเป็นตัวฟันวิ่งรูด1ก็ออก81เป็นจังไดแน่นอนจ้ะสำหรับผู้ที่ติดตามชมคลิปน้องซล ชาแนลจ้ะได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะ กะเบิงรายงานผลกันไปแล้วกลับไปตามต่อด้วยนะจ้ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ 13 พฤษภาคมเนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จากกันมาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ 13 พฤษภาคมเนาะจ้ะเฮาก็มีแนวทางให้ทั้งสองดาวคือเก่าทั้งดาว VIP แล้วก็ดาวปกติเฮาก็มาเบิ่งแนวทางของดาว VIP กันก่อนไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น7กับเด่น8ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน7วิ่งรูดก็ให้8กับ7ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ๊ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้72 73 74 75จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้82 83 84 85จ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะเป็นจั่งใดแน่เนาะจ้ะสำหรับดาว VIP เนาะจ้ะเนาะ เฮาก็ไปตามต่อสำหรับแนวทางของดาวปกติ ว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จากกลับมาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของดาวปกติกลับไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น0กับเด่น1ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน0วิ่งรูดก็ให้1กับ0ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้07 08 09 00จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้17 18 19 10จ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็จะแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะเป็นจั่งใดแน่เนาะจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ 13 พฤษภาคมกันไปแล้วเนาะจ้ะทั้ง2ดาวทั้งดาว VIP และก็ดาวปกติ เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันแล้ว มีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่เนาะจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใด เพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า